น้องมาวิ
เชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับ
นสวัสดีครับมาลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
มาตรงนี้
สวัสดี
ะ
เลยรอ
ครับ
เราเจอกระโปรงบานกันเยอะละเดี๋ยวเรามาเจอขาสั้นกันบ้างน้องมาวินเรียนอยู่ที่ไหนคะ
เชียร์ ครับ ครับ
เรียนอยู่โรงเรียนวิรศิลป์ครับ จังหวัดกาญจนบุรีครับ
กลัวอะไรแล้วก็เดินมาข้างหน้านี่แหละ
ตื่นเต้นหรือเปล่าเรียนอยู่
เรียนอยู่ที่ไหนนะ
ที่ไหนลูก
เรียนอยู่โรงเรียนวิรศิลป์ครับ จังหวัดกาญจนบุรีครับ
เป็นคนกาญจนบุรี
ครับ
กาญจนบุรีนี่เองนะครับ
เรียนอยู่ชั้นไหนล่ะคะ
เรียนอยู่ม.1 ครับ
มึงจะเข้าม .1 ม.1
ม.1 เอง
แต่ว่าขนาดเข้าม.1 ปกติแล้วนะ
ครับ
ส่วนใหญ่สมมติว่าตอนแพทเรียนประถมเนี่ยแพทจะได้ประมาณเกรด4ตลอด
อู้เก่งนะ
เห็นหน้าตาอย่างนี้หนูเรียนดีนะคะ
โอ้ ไหนเอามาดูที่ใบเกรดอะไรหรอ
อ๋อเผาทิ้งหมดแล้ว แต่ว่าพอเข้ามัธยมส่วนใหญ่เด็กส่วนใหญ่จะเกรดจะต้อง drop ลงมาบ้างแต่แพทอะก็จะ drop ลงมานิดนึงแต่ของน้องแทบจะไม่ drop เลย
ได้อะไรมาลูก
ได้เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ที่ผ่านมาล่าสุด
3.95 ครับ
โอ้
อาจจะตกไปแค่ ตัวเดียวด้วย
ตกวิชาอะไรเนี่ย อะไรหายไป5
อังกฤษครับ
โอ้โห
ไม่เป็นไร
อังกฤษ
อันนี้เรียนกันได้แต่ก่อนอื่นถามเลยว่าทำไมเวฟถึงเลือกน้องมาวินคะ
เพราะว่าเขาเสียงดีแล้วก็ชอบสำเนียงเขาด้วยค่ะ
ใช่ไหม ชอบสำเนียงเขาสำเนียงเขาน่ารัก
ชอบสำเนียงเป็นคนีกาญจนบุรี
เรียนด
การนะจ๊ะครับ
มาวิน
การ
อะไรนะ
การนะจ๊ะครับ
อาจารย์นะจ๊ะ น่ารักด้วย
เรียนได้ 3.95 อย่างนี้ที่หนึ่งของห้องเลยไหม
เก่งนะ
ยังครับ
ยัง
มีคนได้4
ครับ
ก็ที่สองนะเราเนาะประมาณสอง
นั่นน่ะสิ
ครับ
น่ารัก
นำสวดด้วยเหรอ
ครับนำสวดมนต์ด้วยครับ
ตอนเช้าหรือตอนเย็น
เป็นงานเวลาโรงเรียนมีงานของ แบบสมมติเป็น งานพุทธมามกะอะไรแบบนี้ก็จะเป็นคนนำสวดนะครับ
โอ
ไหนลอง้นำซิไหนลองนำยังไง
อกุศลธรรมะอกุศล
เดี๋ยว ไม่ใช่ละ ไอ้กุศลานี่ นำขึ้นไปเผาแล้วอันนี้ ไม่ใช่ละอันนี้ตอนตายเอาตอนที่นำสวดสิลูก
อิติปิโส
อ๋อครับ
อิมินาสกาเรนะอะไรกันก่อนสิลูก
เอาตอนยังเป็นๆอยู่
อิมินาสการเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินาสการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสการเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ
เอากราบ
อันนี้นักมวยแล้วครับ
ต่อยงวดนี้ต้องไม่แตกไม่แพ้เขา
นำสวดด้วย
เสียงเป็นไงเมื่อกี้ทุ้มไหม
ทุ้ม
โอ้โห
ความใฝ่ฝันสูงสุดล่ะมาวิน
คืออยากเป็นนักร้องครับ
รอ
ครับ
อยากเป็นนักร้องดังอยากจะแบบว่าเหมือนพี่วิเหมือนพี่หญิงอย่างนี้ใช่ไหม
ครับแบบพี่ยิ่งยงครับ จมูกโด่งๆครับ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพี่ถามหน่อยพี่ยงจมูกโด่งเหรอนี่ตาเองไม่ดีหรือหน้าเขาเป็นอย่างนั้นเอง
ครับ
โด่งตรงไหนเนี่ย
โอ้
แบนไปหมดโด่งตรงไหน
Mawin บอกไปตรงๆเลยลูก
ครับ
ตรงไหนที่เห็นโด่งตรงไหน
ตรงนั้นนะครับ
ตรงนั้น
<laughs>
ตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
พี่ยิ่งยงมีดีตรงไหนทำไมหนูถึงอยากจะแบบดังเหมือนพี่ยิ่งยง
เพราะว่า ตัวก็สูงผิวก็ขาวอะครับหน้าตานี่แบบณเดชน์นี่ชิดซ้ายเลยอะครับ
แพท พี่ว่าไอเนี่ยคบไม่ได้หรอก
ใช
มัน่พูดมานะทุกอย่างตรงข้ามกับพี่ยงหมดเลยอะ
มาวินชีวิตพี่เนี่ยเอาเป็นกรณีศึกษากันแล้วกันลูก
แหมแต่เราก็ชื่นชมพี่ยงเขา
ครับ
เป็นไอดอลเลยมะเป็นไอดอลเลยมะ
เป็นไอดอลแบบนี้เลยครับแบบนี้เลยครับ
อย่างนี้เลย
นี่
แล้วอยากหน้าเหมือนพี่ยงไหมล่ะ
มาวิน
ไม่ครับ
มาวิน จีบสาวเมืองจันทร์แบบพูดเนอๆแล้วก็มีฮี่ด้วยดิ
เฮ้ยการบุรีไม่มีฮิ
ก็จีบเนอๆแล้วก็บอก แบบเนอๆแล้วก็บอกว่า
อ๋อไปเที่ยวการไหม
แบบมีฮี่เติมอ่ะ
อยากไปอยู่
ชวนนะชวนเวฟไปเที่ยว
ไป ยังไงดีอะครับ
ไปเที่ยวน้ำตกเม่นอะไรแควอะไรนะ
น้องเวฟจ้า
น้องเวฟจ้าไปเที่ยวเมืองกาญไหม
ไปฮิด้วยดิ
ฮิ
จะไปเติมฮิเขาทำไมเนี่ย ชวนเลยชวนเลยจีบเลยจีบเลยลองดูเลย
เดี๋ยวถามไม่ได้ต้องถามมาวินก่อนว่าผู้หญิงจริงๆแล้วเขาชอบผู้หญิงแบบไหนเกิดเขาไม่ได้อยากจีบเวฟอ่ะ
อ้าว
สเปคของหนูเป็นยังไงมาวิน
แบบพี่แพทเลยครับ
นี่ เอาเอาเอาโอ้โอ้โอ้ โอ้โห แป๊บเดียวตอแหลมเลย
พี่แพทอย่าลืมนะคะ มีสามีแล้วค่ะ
เฮ้ย
เอาไม่รู้เหรอ
ก็พี่กุ้งไงเอาเลิกแล้วเหรอ
เพิ่งเลิกกันเพิ่งเลิกกัน นี่เปลี่ยนผัวใหม่แล้ว
ไวมาก
เปลี่ยนเร็วจังนะ
เร็วมาไหนลองจีบสิ
จีบลองจีบเดี๋ยวจะเชิญไปดูหนังชวนไปดูหนังจะชวนยังไง
พี่แพทครับไปดูหนังด้วยกันนะครับ
หนังอะไรล่ะจ๊ะ
พูดแบบพี่พูดแบบพี่เลยพี่แพทครับ
พี่แพทครับ
วันเสาร์ว่างไหมครับ
วันเสาร์ว่างไหมครับ
ไปดูหนังกันไหมครับ
ไปดูหนังกันไหมครับ
ค่าตั๋วหนัง
ค่าตั๋วหนัง
ค่ากิน
ค่ากิน
ค่าเที่ยว
ค่าเที่ยว
พี่แพทออกให้ผมนะครับ
พี่แพทออกให้ผมนะครับ
ได้ไหมออกให้น้อง
ไม่ได้ไม่ได้ช่วงนี้ช็อตแล้วร้องเพลงล่ะหนูร้องตั้งแต่กี่ขวบเนี่ย
ร้องเพลงร้องแต่อายุ12ครับ
12 ขวบ
ครับ
เพิ่งได้ปีเดียวเองเหรอ
ก็เนี่ยเพิ่ง 13 เองอะ
ครับเพิ่งได้ปีเดียวครับ
ไม่แต่เห็นปีเดียวอย่างเงี้ยเขาได้ไปได้รางวัลยิ่งใหญ่มาเลยนะ
ไปประกวดมาแล้วเหรอครับ
ครับไปประกวด
ประกวดอะไรครับ
ประกวดอะไรมา
ก็เวทีที่ราชภัฏจังหวัดกาญจนบุรีครับได้ร้องกับวงดนตรีออร์เคสตราได้รับถ้วยอาจารย์ชลธีมาครับ
โอ้โห อาจารย์ชลธีไปตัดสินด้วย
มีตัวแทนไปครับ
เป็นตัวแทนนะฮะโอ้โหนัก
ครับ
แต่เป็นถ้วยจากอาจารย์ชอบร้องเพลงของใครมีไอด
แต่งเพลงเทวดา ถือว่าเก่งมาก
ชอบ
อลไหม
ก็มีไอดอลครับก็
ใครครับ
พี่สันติดวงสว่างครับ
สันติ
ครับ
เรานี่ชอบนักร้องตัวขนาดนี้ทั้งนั้นเลยเนาะ พี่ยงพี่สันติเงี้ยนะประมาณนี้ทั้งนั้นเลย
ทำไมถึงชอบคุณอาสันติคะ
ก็คุณอาสันติเสียงหวานแล้วก็ เวลาสื่อถึงอารมณ์สื่อถึงอารมณ์อะครับ
อารมณ์เพลงจะได้ดีกว่านะ
ครับ
เรารู้สึกว่าเราสื่อถึงอารมณ์ได้ แล้วคุณพ่อคุณแม่ชอบด้วยไหม
ก็ชอบครับ
ครับ
แล้วจริง ๆ เราชอบเองอยู่แล้ว หรือเป็นเพราะคุณพ่อคุณแม่ชอบแล้วเขาเปิดให้เราฟังทุกวัน
ก็พ่อก็เปิดให้ฟังทุกวันนะครับ แม่
เราก็เลยชอบวันนี้เอาเพลงอะไรมาร้องคะ
ครับ เอาเพลงหนาวลมที่เรนูครับ
ของสันติดวงสว่าง
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้มาวินเลยค่ะ
เชิญครับ
ครับ